เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณที่แวะมาครับผม
ไม่ทางดีอะน้องแอนอะตอน
จะไปลงที่ไหน จะไปลงที่บ้านใคร ลุ้น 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 ลุ้น
ที่ เสือจะนั่งกินตรงไหนเราจะต้องดูมุมก่อน
นี่แหละก็มุมนี่แหละ
เอาเสือมีมุมที่นั่งกินแล้ว
มุมไหนมุมไหน โอ้เพิ่ง มาแล้วเนี่ย
เขา
อะไร
ยังไม่ได้มาดูเลยครัวบ้านพี่เสือเนี่ย
ยังบอกว่าให้เสือสั่งเต็นท์มาเลย เออให้เสือสั่งเต็นท์มา
เห็นแต่ในคลิปมาดูก่อน
มากลาง เอาลุงบอกให้ไปข้างในเลยตอนนี้
อ๋อแต่ฝนที่ตกไม่รู้จะเอาไปทำอะไรล่ะ
เออ
ฝนตกมันจะ
เอาไปทางไหน
เออที่จริงนั่งกินตรงนี้ก็เหมาะนะเนี่ย
ก็นี่แหละตรงนี้ก็บอก
เออไม่ต้องตรงนู้นหรอก
เออ
ตอนแรกเสือจะบอกไปกินตรงปูนตรงนู้น
คิดเอง
มันยังไม่ได้ทำอะไรตรงนั้นน่ะ
จ้า
ถ้ามันเป็นโครงสร้างอะไรขึ้นก็
ถ้าเราขยับขยายเมื่อไหร่ก็ขยับอีกที
ถ้ามันเป็นโครงสร้างอะไรขึ้นมามันก็ดี
อืม เออ เออนั่งกินตรงนี้ก็เหมาะมากเลย
นั่งตำส้มตำเที่ยงนี้ไหม
เออ
ประเดิม
ประเดิมบอก
ประเดิม
ระวัง
เออ
ครัว
โดนท่อเด้อระวังโดนท่อ
น้ำหนึ่งอะไรก็มีพร้อมมะละกอก็มี
นี่ไงเก็บตรงนี้เลยมะละกอเนี่ย
เอาให้มันไป
อืม
ครบเป็นบริษัท
อันนี้มันเป็นห้องอยู่แล้วไง
ใช่
แค่เอาอะไรมาบังนี่มันก็ได้แล้วถ้าเกิด
ใช
พี่
ว่านั่น่
พี่ต้องทำให้มันรองดีๆมันจะตก
ถูกต้อง
ไม่ห่วงทำไมแต่แค่เนี่ยโหกรอบหมดแล้วเนี่ย
อันนี้คือมันเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วนะ ว่าอยากจะทำครัวตรงมุมนี้ไง
ใช่
เพราะว่าเผื่อไปแล้วใช่ไหมบอกตาอ่อนเผื่อไปแล้ว
แล้วก็บางครั้งแล้วก็จะเอามานอนเว้นตรงนี้
<laughs> ไอ้ปู
บ่ายๆแล้วก็จะมาแอบนอนเว้น
คือ
อืม
แต่แค่มาไว้นี่ก็จะมีย่าอาชีมีเสือมีป้าบ้านนั่งกินข้าวตอนนี้จนเย็น
แต่ว่า สาม
จ้า
ใช่ต่อป้าแล้วตู้เย็นมาไว้นี่
ปลั๊กเสียบใช่ไหม ปลั๊กเสียบปลั๊กไฟ
อืม
ไปจบ
ดูก่อนเด้อ
อ่ะพูดนั่ง
ยังหนูยังไม่ได้ดูเลย
เป็นนางแบบ
อันนี้บอกไอ้ในชั้นนี่
อ่ะพูดนั่งแอนนั่งเป็นนางแบบแล้ว
อืม
นั่งอะไรอ่ะ
ครัวนะ อ๋อเสือเตรียมแล้วนี่
โอ้
ก็เตรียมแล้วไง
นี่ไง ครัว
โอ้ตรงอะไรก็มีพร้อมแล้วเนี่ยข้าวทรงข้าวสารอะไรก็มีหมดแล้วนี่
เตรียมมาแล้ว
นั่นปลาร้าปลาเลอะ
นี
เออ
่
กาวแก๊สกระทะ
เตาแก๊สกระทะมีแล้ว
เออ FC ไม่ต้องห่วงเสือเด้อ
โอ้
ไม่ต้องห่วงเสือเลย
อะไรต่อ
จะตั้งมุมนี้ก็ได้แต่ว่าป้าไทยบ้านบอกว่าจะตั้งมุมนี้แต่ FC บอกว่าตั้งมุมนี้ไม่ดีมันเป็นประตูทางเข้าทางออก
เออถู
ถูกต้องมันไม่
ก
อันนี้
เหมาะมัน
ไม่
คือ
เหมาะ
ก็นั่งไว้อยู่ทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี
เออโอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เดี๋ยวให้ FC เห็น
ตรงนี้ก็ได้
มุมดีแล้วมุมดีแล้ว
นี่นะฮะ FC คอมเมนต์มาบอกว่ามันอยู่ตรงประตูทางเข้าทางออก
ใช่มันไม่ดีมันไม่ดี
มันดูเขาเรียกอะไรทำเลหรืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เออทำเลมันตรงทำตู
ฮวงจุ้ยไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เมนเมน
ให้มาอยู่ข้างๆนี้นี่
อ่ะเอานั่ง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 
นั่งสมมติว่านั่งบอก
เออมา เออเรามาโซมาเลเซมมกันโอ้โหอ่ะกินข้าวกินข้าว อ่ะผัดมาแล้ว อ๋อไข่ดาวเจ
เชฟกระทะห้าง
ไข่เดียวไข่เดียวไข่เดียว
เชฟกระทะห้าง
อะไร
เจมกระทะห้างผัดอะไรเมนูอะไรตำส้มตำครกหินก็มีแล้วใช่ไหมอืม
เดี๋ยวเราเสือเอาเสือมาปูตรงนี้ก็ได้นี่
เออ
ไม่ได
ยังไงเสือ้
เฮ้ยไม่เสือไม่เอาเจ้า
มันจะไฟ
เฮ้ยเรา
มีไฟ
ไหม
มีหญ้า
เจ้าต้องเอาไม้เจ้าต้องมีแผ่น
ต้องเป็นไม
อ๋อเป็นไม้ใช่
ไม้
้
ไหมอ๋อ
ใช่เจ้าเพราะเจ้าเป็นเตาแก๊ส
เพราะมันเป็นเตาแก๊สโอเค
เออใช่ใช่โล่งๆเนาะ เออไม่แน่นะเดี๋ยวครัวเราก็อาจจะมาอยู่ข้างนอกก็ได้ <laughs> แต่ว่าเรายังไม่มีหลังคา
อ่ะพูดมานั่งสิถ่ายแบบถ่ายแบบถ่ายปกอะไรก็ว่าไป
เออมา มา
สมมติว่าจะกินกัน
มา
โอ้นี่ไงมะละกอ
บ่ ไม่เดี๋ยวก่อนหนูจะนั่งนี่ลุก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 
เต็มเลย ฮะ ว่า
อะไร
ลุกลุกนี่ตรงนี้นี่
เออ
ให้มันนี่ไปก่อน
อ๋อ
อ๋อ
เอามา
มันก็รู้ตรงนี้มัน
เออเอา
น้อยนี่
โอ
เออ
้
หนูจะได้นั่งอย่างปลอดภัยหายห่วง
โอ้โห
อ้าวทำไมกล้องเราหันเอียงขนาดนั้นน่ะ
เออเหมาะเลยเหมาะเลย
หันไปห้องน้ำพี่
อืม เนี่ย
มาเดี๋ยวหนูทำอะไรให้กิน
มะละกอมี 4-5 ต้นข้างหลังบ้าน
เอาตำส้มตำเร็ว
โอ้โห อะไรเพิ่งกินข้าวเลยกินส้มตำเลย อุ้ยเหมาะเลยเฮ้ยเหมาะมากเลยเสือ โอ้โห FC ก็เป็นห่วงเสือไม่
โอ้ต้องหัน หน้าทางนี้
โอ้ยผู้จะมาทำกับข้าวที่บ้านเสือก็ได้
เอา พี่เอาอะไรมา
เออเอาตำ
เอาอะไรมา
เอาน้ำมัน โอ้โหเอา
ปลาร้ามาขอปลาร้าหน่อย
น้ำมัน
ปลาร้าปลาร้ามาตำส้มตำ
ปลาร้า
ใครมา
ตำ
ใส่ปลาร้าอ้าว
เอาใส่ปลาร้าเออใส่เข้าไป
ใส่น้ำแดงด้วยใส่น้ำแดง
น้ำแดง
ตำอะไรใส่ซอส
กะปิ
กลัววุ่นวายจัง
เอาตำ กลัววุ่นวายมากเลยกลัวนี่เลยโอ้โหดู
เอาเกลือเกลือ
ชูรส จัง
เอาชะอม
เอ้ยตำใส่เกลือทำไมมันเค็ม
ชะอมมาชะอมมาจะทอดแล้วเร็วๆ
นี่ เอาปลากระป๋องไปปลากระป๋อง
เออ
ปลากระป๋องเลย อ่ะใส่ได้ทั้งหมดเลยนี่ใส่
เดี๋ยว มันจะสนุกคลึกครื้นเกินไปหรือเปล่า
ใส่หมดเลยนี่
เหมือนเล่นไหนน่ะ
เดี๋ยวอีกสักพักมีไลฟ์สด
เหมือนอันนี้เหมือนเราเล่นของเล่นของตอนเด็กอะนะ เครื่อง
เออ
เล่นเครื่องน้อยนะ
ไปดูซิ ไปดูซิ
ลงไปแล้ว